<laughs> ควงคู่เจ้าสาวคนสวยแจ็คกี้ แพรวไพลิน เข้าพิธีวิวาห์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้เต๊ะ ศตวรรษจัดงานขึ้นอย่างเรียบง่ายที่คริสตจักรที่2 สามย่าน โดยดำเนินพิธีตามแบบศาสนาคริสต์ที่ทั้งคู่นับถือ งานนี้เจ้าสาวถึงกับเอ่ยปากว่าตื่นเต้นมากๆค่ะ
เรียกได้เลยว่าวันนี้ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่า งานมันดูแบบว่ายิ่งใหญ่อลังการมากเลยสำหรับเรา
ไปฮันนีมูนที่ไหนต่อหรือยังไงครับหรือว่าทำงานต่อ
<laughs> จริงๆแล้วเราก็มีแผนครับแล้วก็เป็น plan ที่ ต้องเรียกว่าก็กระชั้นชิดเหมือนกันก็คือว่าวันจันทร์เนี่ยเราจะไปเที่ยวสั้นๆก่อนในประเทศไทยฮะก็คือที่
เป็นแบบ Little Honeymoon อะไร
พักก่อนที่ภูเก็ต
อ่า
แต่ภูเก็ตน้ำท่วม <laughs>
แต่มันยกเลิกไม่ได้ <laughs> เพราะจองไปหมดแล้ว
อ่ะแล้วไปครับไปได้เหรอไปแล้วน้ำท่วม
ก็คิดว่าเราก็คงจะไปดูบรรยากาศทะเลแล้วก็ดูน้ำจืดที่มันหนุนขึ้นมาด้วยอะไรแบบนี้ก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นต้องพักก่อนพอเสร็จปุ๊บเนี่ยเสร็จพิธีเนี่ยนะครับพรุ่งนี้ไปโบสถ์ตอนเช้าตอนบ่ายผมไปทำงานแล้วก็วันจันทร์ก็จะไปพักผ่อนประมาณ 4-5 วัน
ค่ะ
ครับ
ครับผมไปลุยน้ำท่วม
แล้ว plan ครับ <laughs> plan จะมี baby กันเลยไหมครับ
<laughs> เอาไงครับ
<laughs> แล้วแต่พระเจ้าอวยพรดีกว่า
เออแต่ ส่วนตัวเราล่ะอยากมีไหมแบบจะมีเลยไหมจะทำแบบ
ผมอะอยากมีผมชอบเด็กนะครับแล้วผมก็อยากจะมีโอกาสที่จะเป็นคุณพ่อที่วิ่งเล่นกับเด็กนะครับในวัย 40 นะเข่าก็เริ่มส่งเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บบ้างแล้วเนี่ยผมคิดว่าผมคงรอไม่นานนะครับแต่ว่าท้ายที่สุดเหมือนที่แจ็คกี้บอกว่าอยู่ที่พระเจ้าจริงๆ
ดูพอดี
เรามีคำมั่นสัญญาอะไรให้กันไหมครับที่แบบว่าหลังจากเนี้ยเราจะแบบ ให้คนนี้อะไรอย่างเงี้ยเออดูแลกันอะไรครับ
จริงๆแล้วก็วันนี้เราจะมีช่วงที่ต้องกล่าวคำปฏิญาณด้วย
กล่าวคำปฏิญาณ
เมื่อคืนผมเนี่ยก็โห
เขาคิดบทไว้ด้วย
คิดประมาณ10 pattern ว่าจะบอกแบบไหนดีเพราะว่า จริงๆแล้วในการกล่าวคำปฏิญาณนะครับมันจะมี pattern ของคริสตจักร
อ่าอ่าฮะ
ที่
อืม
พูดเหมือนที่เราเคยได้ยินทุกคนก็จะพูดเป็น step ผมเองเป็นคนที่ หลายคนมองเข้ามาอาจจะมองว่าผมเนี่ยค่อนข้างมีแต้มต่อในชีวิตเยอะอาจจะเป็นคนที่เป็นดาราด้วยมีชื่อเสียงมีแต้มต่ออะไรบางอย่าง แต่จริงผมเป็นคนที่ไม่มีแต้มต่อเลยผมเรียนตามตรง เพราะชีวิตของผมเนี่ยล้มลงและผิดพลาดในความบาปหลายเรื่อง ผมสูญเสียความสำเร็จในบางอย่างไปเพราะอาการป่วยซึมเศร้าด้วยอย่างที่หลายคนทราบกัน และผมก็ไม่ได้คิดว่าผมจะมีโอกาสที่จะแต่งงานอีกนะครับผมยอมรับว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เราเขาเรียกว่าอยู่ในช่วงทำใจและอยู่กับสภาพการปัจจุบันได้ แต่ผมอยากจะบอกเขาว่าผมขอบคุณ ไม่ใช่แค่พระเจ้าที่ให้โอกาสผมอยากขอบคุณเขาที่เปิดโอกาส ให้ผมได้เรียนรู้ที่จะมีความรักอีกครั้งหนึ่ง
จริงๆก็คล้ายๆกัน เพราะว่าแจ็คกี้ก็ เคยผิดพลาดในชีวิตมาหลายเรื่อง แล้วก็เคยล้มลงในความบาปหลายอย่างนะคะ แล้วมันก็ทำให้เราหมดหวังที่จะมีความรักใหม่อีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าพระเจ้าก็มอบโอกาสนั้นให้เรา แล้วก็ส่งคนที่เราขอพระเจ้าไว้ แล้วเขาก็มาจริงๆนะคะ ก็ อยากจะบอกเขาว่าอยากจะดูแลเขา อยากจะสำแดงความรักเขาอย่างดีที่สุด
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ